จิ๊บจิ๊บจิ๊บจ๊บวันนี้ครับพี่ชายคือวันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่ครับผมมีร้านรับฟาร์มดีๆไหมคือผมขี้เกียจฟาร์มมากเลย
ถ้ากำลังหาร้านรับฟาร์มแล้วก็นี่เลยเดโกบักช็อปร้านรับฟาร์มที่คุณภาพเยี่ยมมากรับฟาร์มแต่แบบ Dungeon Quest โลกูนโบโคโน Roblox และ Blox Fruits ส่งงานโคตรจะไวคิวก็มีบอก ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย โอ้โหส่งงานโอ้โหยิงนี่มันเฮ้ยนี่นะโอ้โห ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะจ้าหนูๆทั้งหลาย
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเกาะพี่ซันดังนั่นเองนะครับผมขอเสียงหน่อยครับพี่ชาย โอ้ดูดีดูดีคนดูดูดิอ่ะคือแบบยิงอ่ะเออใช่ไหมชอบคนดังก็ยิงอย่างเงี้ยแหละนะครับผมคนดูดูดิ
ผมมาเกาะดังครับเกาะดัง
อุ้ยผมมาเปล่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปช่องให้นะครับผมก็แบบอย่าลืมไปกด unsub เอ้ยโอ้ไม่ใช่กด sub กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็บอกเลยว่าวันนี้คือผมตั้งใจมาเกาะดังจริงๆนั่นแหละแล้วก็ กับคิดคอนเทนต์ไม่ออกโอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดใคร อยากเห็นกันแล้วใช่ปะล่ะครับก็วันนี้เราจะมาหนึ่งๆกันนั่นเองนะครับผมก็เอากีตาร์พี่ เอาเงียบเอาดูดียิ่งเอ้ย
สามรอบก็พอ
อ๋อโอเค3รอบโอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดใครพร้อมกันแล้วใช่ไหมล่ะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันก่อนนะครับผมก็ถ้าเกิดพร้อมอุ๊ยโอเกินอ่ะคุณผู้ชมดูดีไม่ไหวเลยอย่าลืมไปกด
ดีไลครับดีไลเลย
unsub เอ้ยไม่ใช่กด subscribe ช่อง San KunG กันด้วยนะครับผม โอเคนะครับโอเคไปชมกันเลย โอเคนะครับผมผู้ชมทุกท่านนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแป๊บนึงเราขอเตรียมความพร้อมโอเคพี่พร้อมยัง
พร้อมทำไมมันกูดูเก่งๆอ่ะมันไม่ใช่คลิปตัวเองอ่ะ
<laughs> ไม่พี่พูดเหมือนคลิปตัวเองเลยเอาแบบตามสบายเลย
อ๋อโอเค
โอ้เกิน ผมโดนโกงอะครับคุณดู เฮ้ยโอ้โห skill กูว้าวเลยเนาะ โอเคก็คลิปนี้อาจจะไม่พูดมากนะครับผมพูดเยอะก็เจ็บคอเนาะคือแบบประเด็นคือต้องใช้สมาธิด้วยนะครับผม
อะไรครับสกิลว่าวเหรอครับ
โอ้ skill ว้าวเหรอ อุ้ย โห โหไม่ไหวเลย
อ๋อ
โอ้โห โดนปะนะไม่น่าโดนดูทรง
โดนดีคิวสึนามิกินไปครึ่งแมปอ่ะไม่โดนได้ไง
โธ่ ก็วันนี้นะครับผมเตรียมใจมาแล้วเนาะว่าให้แบบพี่ซันมาตบผมนั่นเองนะครับผม
จริงหรือเปล่าคุณตบผมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้ยไม่น่าใช่นะ โอ้ว้าวว้า สั่นสะเทือนอะไรวะเนี่ยกระจอกผลกระจอกหรือกระจอกวะเนี่ยคนดู โอ้เกิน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 
ไปเองอะร้องแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ย
แป๊บ
แป๊บแป๊บ
ได้ เอาซะแล้วไม่ตามแล้วแม่ผมตามแล้วนะครับผมผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเกินมาเฮ้ยเกินมาเกินมาเกินมาเฮ้ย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 ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ โอ้ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งดาบกันดีเฮ้ยใจเย็นดิ
นี่
โอเคนะครับผมผู้ชมก็
ทำไมอะ แค่นี้เหรอครับ
โอ้โห แรงโพด
ทำไมเธอถึงยังอะครับ
โอ้โห โอ้โหไม่ไหวเลย โอเคอย่าลืมไปกด unsub กันด้วยนะครับเว้ยแล้วใครไปนั่งชมอยู่ตรงนั้นวันนั้น ไม่ไหวเลยว่ะมาอีกสักรอบเย้อีกสองรอบดิอีกสักรอบบ้าเลยละเฮ้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยแม่ตามไปกินข้าวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้เกินเกินเกินพูดเฮ้ยเกินพูด
กินข้าวก่อนก็ได้นะไปกินข้าวไปไปกินข้าวไป
ไม่เป็นไรถือว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยอัดใหม่ละกัน <laughs> ไปค่อยอัดใหม่แก้ตัวละกัน
นะ
<laughs> เอาว่าคนดูตอนนี้เราทำได้แค่หนีอย่างเดียวนะครับผม คือแบบผมไม่น่าปะท้าแบบคนดังเลยอ่ะคนดังเขาก็โหดจริงนั่นแหละนะครับผมโอ้ยเกิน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 โอ้ไม่ไหวแล้ว
ผมแบบ นอกหนึ่ง Blox Fruit ตอนนี้คือใครอะครับโอ้ยพี่คีโมได้เดี๋ยวกูโดนด่า
<laughs> โอ้ย skill คุณเมาอ่ะเฮ้ยเอาให้แบบโดนเน้นๆเลยอ่ะได้เปล่าอยากโดนเน้นๆอ่ะโอ้ย skill กูก็เบาดีกว่าไม่น่าพูดเลย โอ้ ผลกาเกินมาเล่นยังไงให้โหดมาเนี่ย ไม่ไหวแล้วต้องกลับไปเล่นไฟสักหน่อยโอ้ยโอ้ยเกิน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 กูจะตายตกน้ำครับตกน้ำตกน้ำครับ
อะไรล่ะครับ
คุณอยู่ส่วนไหนของคุณนี่ โอ้ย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 โอ้โหว่ากูตายแล้วแหละโอ้เลือดเหลือแค่เนี้ยจะอยู่ทำไมวะเนี่ย ไปเลิกกินข้าวก่อนค่อยกลับมาแก้ตัว
ได้แค่นี้แหละครับคุณบิ๊ก
ไม่ไหวเลยโอเคครับผมคนดูผมขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับผมผู้ชมนะครับผมมาเรามาต่อรอบสองกันดีกว่าหลังจากไปกินข้าวเมื่อกี้เนาะกูท้องจะแตกแล้วเฮ้ย มาพี่ชายอยู่ไหนแหละ
ไปกินข้าวหรือไปแอบร้องไห้ครับถาม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงโพดดูดิ
ใช่เหรอไปแอบร้องไห้อะครับน่าสมเพชอะครับท่านผู้ชม
นี่ นี่โอ้โห โอ้โหนี่คือคำพูดที่แบบหมื่น sub เขาพูดกันเหรอโอ้โห
โอ้โห
คือแบบเป็นแค่ช่องเดียวช่องนี้ช่องเดียวปะเนี่ยอุ้ยโอ้โหแรงโพด
เอาอย่างเนี้ยโอ้ดูดิไม่ให้ผมพร้อมเลยจะใส่อย่างเดียวเลยอะ
โอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ยยังกำลังเช็คอยู่เปิด TP ยังโอเคโอเค
นับก่อนดีนับก่อนดีครับเออนับก่อนดี
หนึ่ง สอง สามโอ้ยเอายังเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูดี
ทำไมล่ะครับไปก่อนได้เปรียบครับทำไมล่ะ
ดูดีโอ้เกิน
อุ้ยเปลี่ยนผมมา
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเฮ้ยโอ้โห
ดูดิครับผลสัตว์ไม่สู้ไปเปลี่ยนผลมาครับดูดิ
โถโอ้โหพลาดนะว้าวอยู่นะโอเคอยู่นะ อุ้ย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 ได้อยู่เอ้ยเกินโอ้โห เอ้ยเรายอมแพ้เขาเลยตรงนี้ก็ดีนะครับผมคนดู
อ่า อืม
รู้อย่างนี้ไปเล่นสัตว์เหมือนเดิมน่าจะดีกว่า
จริง
อุ้ยอุ้ยเกินอ่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยคีย์บอร์ดค้างอุ้ยคีย์บอร์ดค้างอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอ่า
อุ้ย
อย่ารักกัน อย่ารักกันเอายังเอายัง
เฮ้ย เกินโพด โอเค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 
เอายังเอายัง เออเท่านี้เหรอครับเท่านี้เหรอ
โอ้โหเกินโพดเลย ละกันละกัน
อุ้ย
โอ้โหไม่ไหวเลยไม่ไหวโพด โอ้โหกระเด็นกระเด็นครับกระเด็น โหเกินโพดเลย ถ้าเกิดเสียงดังเสียงเบาไงต้องขอโทษด้วยนะครับผมไมค์มันเอ๋อแหละตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยเกิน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 โพดเกินโพดเกินโพด อันนี้กูแตก ไปคุณดูจบคลิปไม่เล่นไม่ลงไม่เล่นมันแล้วไม่ไหวเลยวะ
ไอ้จบแล้วใช่ไหม
<laughs> ยัง <laughs> เฮ้ยขอต่อกันนะขอต่อขอต่อขอต่อ
โอเคละกัน
มันแบบคือแบบเราแค่คนดูรู้ไปว่าแบบผมกาก
เอางงเลย
โอเคก็คลิปนี้นะครับเรามาให้พี่ซันตบนั่นเองนะครับผมหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือเรามาเกาะพี่เขาดังนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้นะครับเรากี่ไลค์ดีพี่
เอาสักแบบ500ไลค์ละกัน
เอ้ยโอ้ย เออไม่ไหวเลยว่ะ ไม่ไหวเลยว่ะ โอ้ย500เลยโอ้ย500เยอะเกินพี่ชาย
เออเยอะเหรอเอา
เยอะ
ไลค์ละกันท่านผู้ชม
โอเคโอเค100ไลค์ไม่น่าจะถึงหรอกดูทรง
ถึง
โอ้ยช่องผมไม่ได้ดังเหมือนพี่สักหน่อย
อ๋ออะไร
เฮ้ยไม่ไหวเลยว่ะผลสั้นเนี่ย
ทุกคนก็ถ้าใครดูอยู่นะครับอย่าลืมเอื้อมมือนะครับไปกด ไลค์ด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืม กด unsub ด้วยนะครับเพราะด่าผมแบบโอ้
อุ้ย unsub ช่อง San KunG เนี่ยครับผม
ด่าผมแบบเอาซะผมแบบ
<laughs>
เหมือนผมไม่ใช่พี่อะครับเอาผมเป็น
โอ้โห
ด่าผมเป็นเพื่อนเล่นเลยอะครับดูดิ
โอ้แรงโพด
ผมก็เสียใจอะครับ
แรงโพด
หรือไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงมันคือการแสดงครับผมท่านผู้ชมนะครับ
การแสดงที่มันเรียกผมพี่อะครับนั่นแหละการครับการแสดงท่านผู้ชม
โอ้โห
รับหลังคุยกันดีๆแบบโอ้ไอ้ซันแบบโอ้
โอ้
ไปเออ
โคตรเกิน ไม่ไหวเลยว่ะ โอเคจะได้จบไหมในคลิปนี้ <laughs> เฮ้ย
โอ้กูตายว่ะไอ้เหี้ยกูจะตาย
โถ่เอ้ยโอ้พลาดว่ะ นี่เรากากเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะตบไม่ได้จริงดิเฮ้ยเอาจริงดิ เอาเฮ้ย ไม่น่าใช่นะเฮ้ย ขอสักรอบเถอะขอสักรอบละกันเฮ้ยยังรอดเดี๋ยวพี่ยังรอด ไม่ใช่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 แบบหนีออกเซิร์ฟอะไรนี่นะไม่ใช่นะ
ไม่เอาไม่เอาอย่างนั้นไม่เอา
<laughs> ไปเอาโอเค อุ้ยโอ้โถ อุ้ยไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหน ไม่ไหวเลยอ่ะใครอยากให้พี่ San KunG นี่ครับผมมา อย่ามาเลยนะมาอัดคลิปด้วยอีกก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมเท่าไหร่นะพี่ โอ้ไม่เลิกเลย
100ไลค์ก็พอแล้วมั้ง
โอ้ ตัดพี่ตัดน้องเลยไหมตีบ้านกันอยู่นั่นน่ะ
หนึ่งไลค์ผมก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ๋อเลิก
แค่มีคนชอบผมก็มาแล้ว
โอ้โหไปเลิกเลิกเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นไม่เล่นละสั่นสะเทือนอ่ะ ไม่เล่นละสั่นสะเทือนอ่ะ เอา
พรสวรรค์
เอาดูดิคนดูดูดิดูดิดูดิ
อะไรครับคุณปิดคลิปไปแล้วไม่ใช่คุณจะฟ้องคุณดูทำไม
เนี่ย ยัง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 
อ๋อ
<laughs> ดูดิดูดิเนี่ยผมยังไม่ปิดคลิปเพราะรอดูนิสัยของคนทำอย่างนี้อ่ะอุ้ยโทษที โอ้โหโอ้โหตายแล้วโอเคปิดจริงๆแล้วบ๊ายบายครับผมท่านผู้ชม